เราเจอพนักงานอีเกียผู้หญิงนะคะ ตัวหนึ่งกำลังอยู่ตรงปากทางเข้านะคะ แล้วก็โอ้โหโอ้โหโดนโดนแล้วก็มีพนักงานอีเกียเกาะอยู่ตรงกระจกอีกตัวหนึ่งค่ะ คุณปิติ อุ้ย
ฉันบอกแล้วว่าให้มาอยู่กับฉัน ฉันปลอดภัยที่สุดแล้ว ฉันรับประกันได้เลย
จอยอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงฉันอยู่ในนี้
โอ้โห เนี่ยนะ
ตะแคงข้ามอีกฝั่งนึง
บอกเลยว่าเนี่ยไม่ใช่บ้านหรอก รูหนู ไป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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตะแคงมาตะแคง
ฉันเข้าไม่ได้ โอ้โห มันมาเร็วมาก มันมาเร็วมากไปออก
เฮ้ยใครเอาออกอ่ะเอาใครออกอ่ะ
ฉันจะ ฉันอยู่ตรงปากทางฉันอยู่ตรงปากทางโห
ใครเอาออกอ่ะ
ไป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 
ใครเอาออกอ่ะ
ไม่รู้ มีพนักงานอยู่ตรงเตียงข้างบนสองตัวนะดูดิ
โอ้ยมันต่อยผมไม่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 
โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพนักงานทีทีวีมันติดเป้ามันเมื่อกี้สงสัยมันจุกแน่เลยเนี่ยมันค้างอยู่เลย เออโอ้ยทำไมพวกนี้ไปถึงผลักพวกเราได้ไม่ยุติธรรมมาซะเลย ไม่ยุติธรรมบ้าอะไรหรอกพวกแกฆ่าเรามากี่ชีวิตแล้ว แล้วพี่โมมีความสุขบ้างมั้งอยู่ในสำนักงานดูดิ
นายเห็นเราไหม
เห็น รู้สึกว่านายจะสุขสบายในสำนักงานนะ
เราเล่นคอมอยู่
อุ้ยนี่ตอนนี้ฉันหิวมากเลยอ่ะฉันต้องการกินอาหาร ในสำนักงานของเรามีอาหารอยู่ ฉันจะค่อยๆ ค่อยๆ แอบเข้าไป ปึ๊บปึ๊บ
ฉันไปด้วย ฉันไปด้วย
จุ๊บแจงจุ๊บแจงมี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 คนนึงมีคนนึงอยู่มีคนนึงอยู่
ไม่ไหว
ไม่รู้แล้วตอนนี้ตอนนี้เก็บเก็บอาหารก่อนอ้ายานะฉันกำลังจะตายเออเออ เฮ้ยจุ๊บแจงจุ๊บแจงเร็วเร็วน้ำมีจำนวนจำกัดนะ ถ้าไม่รีบมาไหว้ตอนนี้อะไม่ได้ไหว้นะ
คนทำงานมีอยู่คนเดียว